ปึ๊บเดี๋ยวก็ไปสองปอนด์ใช่ไหม น่าจะเกินสามนะว่าเช้าวิ่งอยู่เนี่ยแนะนำตัวทางบ้านหน่อย
ผมซีต้าโชโชคไงครับ
วันนี้พิกัดเท่าไหร่ครับ
ร้อยยี่สิบสามครับ
เป็นไงเหยียบตาชั่ง
ร้อยยี่สิบหก
เกินอยู่หน่อยนึง
ครับ
ก็ไม่น่าจะมีปัญหามั้งซ้อมอยู่ที่
ไม่มี ออกชอโชคไงครับโคราช
กี่วันได้กี่วันกี่วัน
สิบกว่าวันครับ
สิบกว่าวันเราเป็นมวยสไตล์ไง
ก็ได้หมดครับ
คู่ต่อสู้นี่มายาวนะวันนี้นะเจอยาวอย่างนี้บ่อยนะ
ครับ ครับ
เรามีอะไรจุดเด่นของเราอะไร
ก็ มีทุกลูกครับ
ลูกแรกลูกมั่วมีไหม
มีครับ
มีหมด <laughs> คู่ต่อสู้นี่เขามีอะไรเด็ด
ก็น่าจะเข่า
เข่านะเจอมวยเข่าเราแก้วิธีไง
เราเป็นมวยเข่าเหมือนกันครับ
เข่าเข่าชนเข่า
ไม่ ดูกันบนเวทีครับ
แต่ขาเจาะยางนี่มีนะอ้าวน้ำหนักปล่อยๆเท่าไหร่
หกสิบเอ็ดครับ
สูง
ร้อยหกสิบสี่
ล่าสุดชกไว้ที่
อ้อมน้อยครับ
เป็นไงมานะผลงาน
ชนะครับ
ชนะมากี่ไฟต์ติดแล้ว
สองไฟครับ
แต่ว่าร้อยวันนี้พิกัดนี่โอเคไหมมันบีบไปไหมหรือมันพอดีหรือมัน
ว่าโอเคครับ
ได้นะลดหน่อยนะ
ครับ
พละกำลังมี อ่ะฝากแฟนคลับคนจังหวัด
โคราชครับฝากคนโคราชช่วยเป็นกำลังใจผมนะครับ
อ่ะฝากเลย โอ้เต็มที่
เต็มที่ครับ
โอเคขอบคุณมากน้องชายครับอ่านี่เอาปะ
ครับผม
เอาแล้วครับแนะนำตัวทางบ้านหน่อยน้องชาย
สวัสดีครับผมเพชรโชคชัย BS มวยไทยยิมครับ
เมื่อก่อนชื่อ
โพดำพอเจริญแพทย์ครับ
อ่ะวันนี้มาใช้สิ
อ่า BS มวยไทยยิม
อยู่กับใครตัวนี้
อยู่กับครูวุฒิแล้วก็เสี่ยบุญส่งครับ
กี่วันอยู่นานยังกูเนี่ย
ประมาณสามสี่เดือนสี่ห้าเดือนได้ครับ
ย้ายมาอยู่นี่ถาวรแล้วนะอ่าเราซ้อมอยู่กี่วันรอบนี้
ใช่ครับ ประมาณสามอาทิตย์กว่าได้ครับ
สามอาทิตย์เราเป็นมวยสไตล์ไง
ก็ฝีมือครับผมมวยเข่าเข่าก็ได้ครับ
ฝีมือนะ คู่ต่อสู้นี่เคยชกมาแล้วหลายปีที่ผ่านมา
สามปีครับสามปีกว่า
เป็นไงวันนั้นแพ้หรือชนะ
แพ้เบียดครับผม
แพ้เบียดนะวันนี้กลับมาเจอเขาอีกครั้งหนึ่งในรอบ
ใช่ครับ สามปี
สามปีนะ
ครับผม
วันนี้พิกัดร้อยยี่สิบสาม
ยี่สิบสามครับ
วันเช้ามาเกินเป็นไง
ก็เกินจุดศูนย์จุดสองครับ
เราสูงเท่าไหร่
ร้อยเจ็ดสิบสามประมาณนี้ครับ
น้ำหนักปล่อยๆของเรา
ห้าสิบเก้าครับ
ปีนี้อายุ
ยี่สิบสามครับผม
เราเป็นมวยประเภทยังไง
ก็ ฝีมือก็ได้ครับในก็ได้ครับ
แล้วคู่ต่อสู้
ก็ประมาณเนี่ยครับนอกในได้ใช่ครับ
คล้ายๆกันใช่ไหม เรามีเราเราเราเอาเราเอาทีเด็ดอะไรไปสู้เขาวันนี้
ก็
ไม่ได้เจอกันนาน
ก็เอาทุกลูกครับผมเอาทุกลูก
หลักๆเราอะไรของเราอาวุธหลักๆของเราอย่างเช่นหมัดหรือเข่าหรือยังไง
เข่าครับผมเข่า
เข่านะ
ได้ครับ
วันนี้นี่คือเขาเอาเข่าไปสู้เขาเลยวันนี้นะ
ครับผมก็
คิดว่าเข่า
มีเอามีหลายลูกครับหมา
เออคิดว่าเข่านี่น่าจะเอาเขาอยู่ไหม
ครับผม
เรี่ยวแรงพละกำลัง
ต้องเอาให้อยู่ครับก็เอาให้อยู่ครับ
พละกำลังโอเค
โอเคครับผม
ไม่หมดนะ
ไม่หมดครับ
อ่ะลูกหลานจากจังหวัด
ก็ฝากด้วยครับลูกรามก็สระบุรีครับผมก็ฝากติดตามนะครับ
โอเคเข้ามาน้องชายครับ